สักครั้งเรียนเชิญครับเดือนหน้าต้นน่าจะต้นเดือนหน้านะผมน่าจะไปแบบเดิน feel อยากนำ ยากใช่ ใช่มันหาที่จอดรถยากแต่ส่วนใหญ่เขาจะปิดถนนนะ สวัสดีค่ะณโดมเองค่ะพี่ที่เคยพูดมาก่อนโอเคขอบคุณครับณโดม
มึงมันเร็วมันเร็วกูบอกอ้าวมัน
เนี่ยเรื่องที่เราได้เมาส์เพลินเลย อ้ายคือรอแท้ขอบคุณครับ ตอนนี้
ลูกสาวกูเร็ว
ต้องเริ่มจองโรงแรมแล้วค่ะใช่ใช่ใช่ใครที่ อยากจะไปงานแห่เทียนพรรษาที่อุบลนะ เรียนเชิญเรียนเชิญจริงๆเดี๋ยวเขาชอบพี่เซน
1,100 คนพี่เด่นดูพี่เด่น
ขอบคุณครับ กินข้าวแล้วไปกินแล้วครับกินแล้วครับผม เดินหลายกิโลเดินจนเหนื่อยใช่ใช่ใช่ คือถ้าสมมติว่าเราแบบเป็นสายแบบเดินไม่ไหวนะเราเชื่อเราคิดว่า
มันเร็ว
เรากะเวลาไว้อย่างสมมติ อ่ะ งานเช้าเนี่ยตอนขบวนแห่เทียนเริ่มเดินเนี่ยเราไปสตาร์ทตรงนั้น
มึงลองเอาลงดิมันจะ
แล้วก็รอไปอีกทีงานกลางคืนเลย
แบบ ไปข้าง
อันนั้นผมว่า work แต่ถ้าสายเดินสายถ่ายรูปเราไปอยากไปทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ก็ต้องทนหน่อย เพราะมันมีภาพสวยๆให้ทุกคนถ่ายอยู่ตลอดเวลาแล้วขบวน
ไปดิ
ต่างๆนานา คือหล่อเหมือนฝรั่งแท้อ๋อแอปเปิลครับไม่ใช่ฝรั่ง <laughs> หยอกรักรัก
อ่านคอมเมนต์ด้วยนะพี่
นี่เบิ้ลหรือจีอ๋ออุ้ยพูดไม่ได้ดิคำ
เป็นรูท <laughs> อย่า
ไม่ได้ไม่ได้เลยโอเค พาแฟนคลับไปสิคะโอ้ยเนาะแกไปกันตีลูก ไอแกนมา
มึงมันชอบเล่นจริงนะ
เมื่อเจอตอนที่ผมพูดได้เยอะแล้วมีคนบอกว่าหลับแล้วครับ
เฮ้ย ไอมิกส่งอันนี้ให้แบร์มิกซี่
อะไรคือแบด
แบร์มิกซี่น้องมิกก็มิกเฉลิมศรี
ใช่เหรอมิกเหรอ
คุณมิกเฉลิมศรีเขา
เฮ้ยคุณมิก
บอกว่าหล่อจังอ้ายเธอ say hello เขาหน่อย
โอ้ สวัสดีครับเอ้ยเขาเป็นคนเพชรบูรณ์
เออ
สวัสดีครับคุณมิกเฉลิมศรีครับขอบคุณมากนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังวุ่นวายกับเพื่อนคุณอยู่นะครับผม
เฮ้ยใช่
คุณตามเพื่อนคุณด้วยนะครับคุณเอิร์กตอนนี้เขา มีปัญหาอีกแล้วนะครับผมเพื่อนคุณเนี่ยตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่กับผมมากเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณมิกที่ให้เกียรตินะครับ
แรงมากนะบอกแรงมากลืมกัน
ไม่เห็นผมดูไม่เป็นผมเพิ่งมาหัดเล่น TikTok คุณนนท์เนี่ยเขามาสอนผมเล่น TikTok เนี่ย
ส่ง
คุณนิน
เด่นส่งจุ๊บให้พี่มิกหน่อย
ใครนะ
ส่งจุ๊บให้พี่มิกหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยมิกมันเปย์ว่ะ
ใช่เหรอ
เออมันส่งของให้ต้องเยอะนะ
เขาโสดแล้วด้วยนี่ตอนนี้
ใช่เขาโสดสว้ยด้วยนะ
โอ สวยสวย
เธอ
ต้องยอมรับอันนี้ต้องยอมรับเลย เขาของแท้
มิกยังไงมิก มันเล่นใหญ่เลยอะ
เอ้ยทำไมเขาได้ยินเสียงคุณอ่ะอ๋อ <laughs> เออว่ะเร็ว
เฮ้ยมิกส่งของขวัญให้อีกแล้วแว่นตาดีเจเธอต้องทำท่าดีเจด้วยแบบ
เฮ้ย ลุคนี้ดีมาก โอเคลุกให้แล้วนะครับอย่าลืมส่งของขวัญให้ด้วย
เฮ้ยอย่าตลกให้มากกว่านี้
เอาละโอเค พี่เบิ้ลครับพี่เบิ้ลเบิ้ลพี่เบิ้ลอย่าให้มีครั้งที่สอง
ร้องเพลงพี่เบิ้ลเลย
มันร้องเพลงอะไรวะ
ร้องใหญ่เพลงอยู่นะ
มันร้อง
พี่เบิ้ลร้องทุก
ขอโทษนะครับอันนี้จริงๆเราแบบไม่ได้เป็นแฟนคลับ ลูกทุ่งจริงๆเรารู้จักเพลงลูกทุ่งแค่แบบเพื่อนเรา
ขอฝากเพลงรักมาทางออนไลน์ลองดิลองดิ
ขอฝากเพลงรักมาทางออนไลน์
เฮ้ยพี่เบิ้ล
เฮ้ยได้นะ
จริงเหรอมันลูกทุ่งได้เหรอ
ลูกทุ่ง
เออ
feeling
อ้ายมีเหตุผล ใช่ครับผมเป็นคนมีเหตุผล เข้าเกมครับพี่เด่นเฮ้ยคนเขากำลังคุยกับสาธารณชนอยู่เล่นกงเล่นเกมอะไรไม่เคยเล่น ผิวเข้มหรือแสงมืดคะอ๋อก็
แรงมาก
อันนี้ผิดทุกช้อยนะคะที่ให้
เดินหาแสงนี่ผมไม่ผิวเข้มนะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยนี่โอ้โห
แสงอยู่นี่ แสงอยู่นี่จ้ะพี่
โอ้โหโอ้โห รอเล่นรอเล่นรักรักรักเลยหยอก
พี่เด่นโชว์กล้ามหน่อยได้ไหมคะ แล้วละหน้ากูเต็มแฟตเลยข้างหลังอ่ะ
อุ้ย
พี่ไม่
อุ้ย
พี่เด่นโชว์กล้ามท้องหน่อยค่ะ1,000 คนแล้วค่ะพี่เด่น
โชว์แล้วไงเมื่อกี้
เอาละอุ้ยมือมันโชว์จริงเหรอ
ระวังนะ
ช่วงนี้อ้วนด้วยแหละ
อ้วนกี่โมง
ผอมลงไหมฮะไม่ได้อ้วนแต่แบบแฟตมันเริ่มขึ้นมามันก็เลยแบบไม่เต็ม steam
โอเคแฟตขึ้นเยอะไหมคะ
นิดหน่อย
เท่าไหร่คะ
ฮะ
เท่าไหร่
ก็จากราคาเดิมประมาณ200ตอนนี้ขึ้นมา300อะไรเนี่ย
เมลี่เล่นลังโคมเลยเหรอลูก
เออ
มานี่
สวัสดีครับทุกคนคนนี้พี่จีหรือพี่เบิร์นครับป่ะอย่าให้มีครั้งที่สี่
ไม่ได้เล่นแพงเหรอ
มานี่
เอ้ยเมื่อกี้เราคุยเราติดเราค้างกันไปเรื่องอะไรนะครับทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องชาว TikTok ทุกท่าน
อีมิกออกไปยังอ่ะ แปดบีซี่ออกไปยัง
เออมิกซี่อยู่ปะวะ
คืออีมิกไม่เคยดูไลฟ์กูเลยอ่ะอีมิกดูไลฟ์คืออีมิกดูไลฟ์ได้คุณแล้วส่งของขวัญแฟตเลยกู
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามาอยู่แพลตฟอร์มนี้กันนะ
เออ ก็บอกแล้วให้ไลฟ์
มุก5 บาท10 บาทแล้วซื้อไปครับอะไร
อ้อนๆหน่อยพี่เด่นเอาต้องอ้อนๆหน่อยครับ
ซื้อมุกผมหน่อยนะครับ
พี่เด่นอย่าตลกให้มากนัก
เด่นคุณ พี่มิกยังอยู่เฮ้ยพี่มิกยังอยู่ โอ้โห
มียังอยู่เหรอ
ตายแล้ว เอ้ยครับ แพ้หนวดมากจริงๆต้องโกนตลอดแต่แบบวันนี้เราแบบ เราต้องรีบมาหาคุณอินทนนท์นะครับผม เพราะว่า
เพราะอะไรบอกเขาไป
เราเบี้ยวเขาหลายรอบ
เพราะอะไรที่มาเพราะอะไรน้ำอะไร
อ๋อน้ำเงี้ยว
เออ
ใช่ครับน้ำเงี้ยวคุณอินทนนท์นะครับผม
คุณแม่
เอ้ยทำไมอ๋อมันมีเสียงเข้าในนี้สะท้อนออกมาเบาๆก็ภาคภูมิใจมากๆเลยสำหรับคนดูวันนี้ 1,100 คน ภาคภูมิใจครับ
ต้องมาไลฟ์บ่อยๆให้คนเขาดูบ่อยๆ
แฟนพี่อินเหรอเนี่ยเอาเพิ่งรู้แล้วครับ
แอบซุ่มคบค่ะเป็นซุ่มคบ
แอบซุ่มคบ ซุ่มคบนะครับผม ซุ่มคบคิดแต่เราไม่สามารถออกกล้องร่วมเฟรมกันได้เพราะว่า
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว
ถ้าออกกล้องร่วมเฟรมกันต้องมีค่าตัวแล้วครับตอนนี้ต้องมีค่าตัว ใช่ ร่วมเฟรมแบบขายคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องมีค่าตัว เราจะใช่เราต้องมีค่าตัวนะครับคู่จิ้นนนเด่นนะครับผมไม่ใช่แบบว่าจะมีร่วมเฟรมกันให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผม ต้องมีค่าตัวแล้วต้องมีค่าตัวแล้วค่าตัวของเราก็คือกดไลค์หนึ่งครั้ง
15 บาท ไม่ได้แพงอะไร
<laughs> วันนี้มาสายซื้อไทยแท้ไหมครับใช่ครับผมเป็นไทยหลังอานครับอะไรเนี่ย
มันเล่น มันเล่นกับมึงแล้วไงถ้าเล่นกับมันปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไทยแท้ครับผมไม่ใช่บางแก้วเป็นหลังอานฮะ
กูจะบ้า เด่นนนหรือนนเด่นก็ต้องเด่นนน
นนเด่นดิ
คือก็ต้องเอาผู้ชายกับผู้หญิงใครขึ้นก่อน
ผู้ชายขึ้นก่อน
ผู้ชายขึ้นก่อน
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าซ้ายซ้ายต้องเป็นก็ต้องเป็นนนเด่น
ก็ต้องเป็นนนเด่น เด่นนน พี่เด่นคะ
นนมาโพอย่างนี้คือดูเป็นฝั่งซ้ายอยู่แล้ว
พี่เด่นทำคลิปลงบ่อยๆนะคะพี่เด่น
เอาเดี๋ยวอันนี้สวัสดีพี่โจยี่ภูวศินอ้าว
เป็นหลายคนเนาะ
ได้เป็นตัวเองมั้งยัง
ขออ้ายมีเหตุผลมันร้องไงอ้ายมีเหตุผล ถ้าเพลงรู้จักแต่แซกชุมแพบ่แม่นมาวัดและก็บ่ได้ใจนาง
เออเห็นนะ
ใช่ไหม
หวานแหอะไร หวานแหลงนางก็ได้ใส่นางไว้บ่ได้
HD ปานใด
เฮ็ดดีปันไหน
HD ปานใดเจ้ากะบ่หัวซา
อ่ะอะดิ
ใช่เราเวลาภาษาอังกฤษเราจะไปพูด
HD ปัน
HIJ ไม่ได้ต้อง HIJ
อืม
แล้วต้อง HD ปานใด HD ปานใดเจ้ากะบ่หัวซา
บัญญัติ
บุญเดือนหกบุญบางใดเดือนหกโศกกระปก
นี่แหละ นี่แหละ คืออันเนี้ยไลน์นะ save แล้วก็ ตัดลง
อืม
ใช่เหรอ เอาต้อง save ด้วยใช่ไหม
มัน save ให้อัตโนมัติ
อ๋ออารมณ์ดีตลอดค่ะอารมณ์ดีเพราะมีทุกคนครับผมวันนี้ต้อง กราบขอบทุกท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์ในวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยที่มาเป็นส่วนหนึ่งให้เราได้พูดอะไรสนุกๆนะครับผม
พรุ่งนี้ไลฟ์อีกไหมคะ
พรุ่งนี้ไลฟ์แน่นอนครับใน
กี่โมงคะ
ก็ต้องเวลาเดิมครับ
3 ทุ่มนะคะ
3 ทุ่ม
ชิปเด่นนนท์ค่ะ
แล้วมาไลฟ์ที่นี่ได้ไหมครับ
ไลฟ์ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
มาได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาไลฟ์ที่นี่ครับก็อาจจะแบบอาจจะไม่ถึง3 ทุ่มหรอกอาจจะ2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะ
ถ้าพรุ่งนี้ถ้าถึง 2,000 พี่นนท์จะเปิด เสื้อพี่เด่นให้ดู
โอเค
ฮะ
2,000 คน
เดี๋ยววันนี้ฟิตเนสรอเดี๋ยวเล่นกล้ามรอ โอเค โอเคบอ
เขาบอกว่าให้เธอตัดมาลง
เปิดตัวแฟน
TikTok เยอะนะเหงามากเลย TikTok อ่ะ TikTok เธอเขาบอก เปิดตัวแฟน
เปิดตัวแฟน
ใช่ค่ะ อีนิงมาแล้วป่ะเนี่ย
มาแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
นี่ไง ก็มันมีคนเด้งอีสแตมดูผอมลง
ผอมลงสิครับตอนนี้ขาดความรักทุกคนกำลังเติมเต็มให้ครับตอนนี้
โอ้โห
ทุกคนกำลังเติมเต็มความรักให้เด่นคุณอ้วนขึ้น
ทุกคนก็เรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูนะพูดแล้วจะหาว่าโม้นะ
เออ
ไม่ผอมแล้วอันนี้พูดจริงๆ
เพราะอะไร
โกนหนวด
จริงเหรอ
<laughs> มันจะดูเต็มขึ้นผม โกนหนวดเราจะดูผอม
ไม่ได้อย่าแย่งกิน ไม่ได้
ทรงพระเอกอินเดีย
ดูไปนี่ดิ ไปนี่นั่งเฉยๆดูเขาไลฟ์สดอยู่
มันก็ยังมีคำว่าพระเอกก็ต้องขอบคุณด้วยครับผม
อย่างน้อยก็เป็นพระเอก
หมู่บ้านเดิมไหมไม่ค่อยเห็นหมู่บ้านอันไหนครับหมายถึงตรงเพิ่มสินหรือสุขาห้าครับ ทำไมหล่อกว่าเด่นคุณเพราะว่าเด่นคุณมันแบบอะไรเนี่ย เด่นคุณอย่าผอมมากกว่านี้นะคะก็พยายามเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เรา ขาดความรักจากทุกๆท่าน เราก็เลยแบบ นี่แหละ นี่
โอ้โหสว่างแฟบ
หนักกว่าเดิม
เมื่อกี้ดีแล้ว
เมื่อกี้ดีแล้ว
อยากเห็นพี่เด่นเล่นกีตาร์จังเลยค่ะ
ต้องอยู่ที่บ้านนะครับอันนั้น
ไลฟ์สดเล่นกีตาร์
ใช่เอาบุราสิริยังอยู่ครับนี่ใคร เชฟแฮมไผ่เนาะต้องนาดูหน้าใกล้ๆเนาะ ช่วงนี้มีละครไหมครับโอ้ก็อยากมีอยู่ครับ
เอาช้อนไหม กินดูแบบหวาน
เอางี้แล้วกันนะครับผมถ้า เห็นทุกคนถามว่าผมเนี่ย
ไม่อะไม่ เอาละ
มีละครไหมแบตจะหมดแล้วแต่ผมจะฝากไว้เรื่องสุดท้ายเดี๋ยวผมจะไปแล้วเพราะว่ามันแบตเหลือ 4% แล้ว
ชาร์จได้
ต่อเลยใช่ไหม
ก็ชาร์จได้นี่ นี่
อันนี้ต้องขอบคุณอุปการะของอุปการะคุณจาก
เหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
คุณนนทนนท์ในการชาร์จแบต
คุณนนทนนท์
คุณนนทนนท์รู้จักไหมครับผมเธอมาทำให้ตาลาย
ละลาย
จนอยากจะตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
เย้
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริม
เฮ้
ใจฉันเปรม
ย
แต่เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอย
โอปอสวยเนาะ
ยิ้มเธอ
ไหนรอยยิ้มเป็นไงยิ้มยังไง
เรายิ้มยิ้มดียิ้ม
ยิ้มยังไง
ดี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 ทำดี
ยังไม่ทันหนาวเลยฟันออกปากแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้เราจะคุยเห็นคนทักมาว่า
ว่าง
อยากเห็นพี่เด่นคุณเล่นละครกับเล่นหนังมันไม่ยากเลยครับตอนนี้ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าอ่ะมันผมไม่บอกเพราะว่าผมจะบอกวิธี คุณไปก่อม็อบประท้วง เด่นคุณต้องได้เล่นละครเด่นคุณต้องได้เล่นหนังอยากดูละครอยากดูหนังเด่นคุณไปประท้วงครับที่ไหนก็ได้
อย่า อย่า
ถ้าจะเอา safe safe หน่อยตึกช่อง3แต่ถ้าจะเอาไม่ safe ไปแบบ พวกแบบ
ตอนนั้นไม่ได้เล่นละครนะคะโดนถอดออกไปเลยค่ะเพราะมีม็อบ
พลังประชาชนยิ่งใหญ่ครับทุกวันนี้โลกสอน ให้รู้แล้วว่าพลังประชาชนยิ่งใหญ่ทุกสิ่ง
พี่เด่นร้องเพลงลูกทุ่งเพอมากเลยค่ะมีคนบอก
เนื้อขี้กันแล
ค้
วอ๋อเหรู่อโอเคนั่นแหละครับ
ก็คงไม่แคล้วกันไปได้
ขอแฟนกัน1 นาทีกับน้องนนท์หน่อยค่ะ
มี
นี่ก็ขายคู่จิ้นด้วยคู่จิ้น เราก็ขายแต่ว่าร่วมเฟรมก็ต้องมีค่าจ้าง
ใช่
ใช่ถ้าคุณส่งปะการังเข้ามา500อันในตอนนี้
นี่ เล็บสวยไหมคะพี่
ถ้าคุณส่งปะการังเข้ามาถึง200ก็พอแล้วแหละ
200อันในตอนนี้
ตอนนี้นะครับผมคุณจะได้เห็นคู่จิ้น คู่จิ้น
คือจีนส้ม
ใช่แต่
จินซู
จีนส้ม
เราหัก 50-50% ครับปานิโมคนละ50ตัว
พอแล้วเหรอ
นิ้ง
เด่นคุณสูงเท่าไหร่คะไม่ได้ขายส่วนสูงครับผม เราไม่ได้ขายส่วนสูง
ถ้าทางโค้งอันตรายเราขับตรงไปได้เลยไหมคะ
อะ
มีคน ถาม
ถ้าทางโค้งอันตราย
เขาบอกว่าทางอันนี้โค้งอันตรายงั้นเราขับตรงไปได้เลยไหม
โอ้อันนี้สนับสนุนครับเราก็ต้องลองดูครับเดี๋ยวผมขับตามด้านหลังว่าไปไง
เพื่อนมาอีกคนนึงแล้ว
นำไปก่อนเลย
เฮ้ย ถึงอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้คุณสัญญาค่ะ
อันนี้
ค่อยๆจับนะนิ้วมันจะ
เขาจะเข้าใจไหมว่าที่ผมแบบกำลัง ไลฟ์สดอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเรารู้จักกันดีใช่ปะ
เราเคยเจอกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน
ไลฟ์ก่อน
ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน
เราเคยเจอกัน
เดี๋ยวไลฟ์อยู่
ไม่เราเคยทำงานด้วยกันเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ เราเคยเจอกันในกองแต่เราไม่เคยทำงานด้วยกันเหมือนนิ้งไปกองพี่ปะ ใช่แต่วันนี้ก็เคยเจอพี่ไปไหว้ผาแดะ
กินน้ำเงี้ยวปะ
ไม่เหมือนเรา ถอดหมวกให้ดูหน่อย
อร่อย
เฮ้ยเราเคยทำงานด้วยกัน
เธอคุยกับใครเธอเดี๋ยวค่อยโฟกัสที่ก่อนเธอ
เฮ้ยเธอผอมลงใช่ไหม
เราเจอกันตอนไหนเราเจอกันนานแล้ว
ไม่ฟัง
นานแค่ไหนมานั่งไลฟ์ด้วยกันมาเร็วๆมา
หลายปีอ่ะอันนี้ไลฟ์อะไรอ่ะเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมอ่ะ
ไลฟ์ซาร่าไลฟ์ซาร่า
คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมอยู่ 1,000 กว่าคนตอนนี้
เนี่ยผมกำลังสงสัยมากเลยว่าเขา
กูจะบ้า
สวัสดีนะคะทุกคนนิ้งชัญญาแมคคอรี่ค่ะ
เราเคยทำงานด้วยกัน
ซึ่งเป็นคนที่ไม่ไลฟ์และไม่อัปเดต
เราไม่เคยทำงานด้วยกัน
TikTok เช่นกัน
มึงไลฟ์ด้วยกันเลยปะสองคน
แล้วทำไมเราเคยเจอกันนะ
ฉันเคยไปละครพี่กองละครพี่เล่น
ไปทำอะไรฮะ
พี่เป็นพี่ป่ะ
เออแรกจะเป็นพี่นะพี่ทำอะไรวะ
เออโอเค
เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่
นิ้งจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้นไปทำอะไร31
อายุ นี่อายุเท่าไหร่นี่อายุเท่าไหร่
เออผมเป็นพี่เออผมเป็นพี่ผมเป็นพี่
อันนี้มีเท่าไหร่นะ
ผมเป็นพี่ผมย่าง 32
ไม่กวนแล้วค่ะทุกคน
ใช่นิ้งเป็นน้องหรอ
เชิญไปต่อ
ครับปีหน้าผมก็จะครบ32แล้วนะครับผมตอนนี้31อยู่
เฮ้ยมันเกิดใครอ่ะ
ต้องถามสิว่าอายุหรืออะไร
เกิดนอนเมื่อวาน
ขอกินได้ไหม
กินได้เลยจะกินอะไร
อร่อยชิบหาย อุ้ย
มีอันนี้ด้วย
อันนี้สุรีอร่อยมาก
มีอันนี้
แฟนคลับของคุณได้ทำ
Happy birthday to you
สุ รีอร่อย
อันนี้
ภารกิจ 2
อร่อย
ก็อร่อย
สำเร็จแล้ว
เลเวลคือแบบ
อะไรวะเนี่ย
อึบอันนู้นอึบมากอันนี้
ทุกคนครับขอการ Happy Birthday ให้กับคุณอินทนนท์
อยาก
พี่นนท์
หน่อยครับผม
ให้ลองกินอันนี้อยากให้กินอันนี้อันนี้อร่อย
Happy birthday นะ ขอให้พี่มีความสุขร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองและมีแฟน
มีแฟนแล้ว
สาธุกูรับเอาหมด
อ๋อเหรอไหนอะ
มีลูกเราด้วย
ไม่ได้มา
ไม่เรา
เพื่อนขอช้อนอันหนึ่งได้ปะ
เคยทำงานด้วยกัน
เราเคยเล่นอะไร
นอนขอช้อน
โอเค
เธอเล่นหนังไหม
ได้ เล่นมันเล่นดิ
ใช่เธอเล่นหนังแล้วเราเคยเล่นด้วยกัน
เราไม่เคยเล่นหนังด้วยกันพี่เล่นดวงใจพิสุทธิ์ปะ
เอาเธอเล่นละครหรือไม่ได้สายหนังเหรอ
นี่เคยพี่เล่นดวงใจพิสุทธิ์ใช่ปะ
ไม่ ดูใจพิสุทธิ์ใครนะไอ้ไม้ปะ
ไม่ไหนวะ
ไมกี้ปะไม่ดูใจพิสุทธิ์คือใครอะ
ดวงใจพิสุทธิ์นานมากแล้ว อ่ะช่องสาม
อ๋อเอาเรื่องเก่าดวงใจพิสุทธิ์คือสุภาพบุรุษสุราเทพอันแรกเหรอ่
ไม่ใช
มาฮะ
เรา
ใครเล่นใคร
เจอกันทำไมอ่ะ
แต่นี้มันสายหนังนะไม่ใช่สายละคร
เออ
เราไม่เคยเล่นหนังด้วยกันพี่เราไม่เคยถ่ายด้วยกันเลย
เหรอ
อาจจะจำผิดคนหรือเปล่าครับพี่
เออสงสัย อยากเป็นน้องพี่เด่นจังเอออย่าให้มีครั้งที่สี่
เป็นไง
เออ ง่วงแล้วทุกคน
เดี๋ยวเอาเลมาให้กินไอ้เหี้ยอันนี้
ไว้หนวดหน่อยๆคนหล่อใช่เหรอทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากโกนมากเลยอ่ะ
มึงกินชีสให้มันหมดไปดิ รูดไป เอา
นี่ก็ตัดผมใหม่ด้วยอะ
โอเคเปล่า
โอเค
นี่นะอันนี้เอาข้างในให้กิน
พี่เอา
พี่นิ้ง FC ค่ะ
ช้อนได้เพราะ
พี่สนยุค
ว่า มันจะแห้งข้างนอกมันแค่มีน้ำ
พี่แยมปะคะดวงใจอ๋อพี่สนยุคกับพี่แยมเหรอดวงใจพิสุทธิ์แต่เราไม่ได้เล่น
เอานี่ใครอ่ะ อันนี้ มึง เธอไอเวน
หรอ
ไม่รู้จักซุปตา
นี่เด่นคุณ
ตายแล้วเขาไม่รู้จักซุปตาทุกคนตายแล้ววงการบันเทิง
มาโยนจำดิ
โอ้โหตายแล้ว
เดินเข้ามาคืออ้าวเราเคยทำงานด้วยกัน
ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าหล่ออย่างนี้ วงการบันเทิงเขาจะอยู่ยังไงใช่ปะ
อร่อยมากอ่ะโหพี่นนท์
ทุกคนหน้าแบบแย่ทุกคนหน้าแบบ
เลนเวทอร่อยจัดเลยอ่ะ
สบายดีครับ
อร่อย
ใช่ปะอร่อยเนาะ
เลยแบบอร่อยมาก
เน็ตพี่สะดุดเหรอ พี่เล่นละครเลือดเจ้าพระยาใช่ไหมอ๋อใช่ครับผม
แล้วคือเขาไลฟ์ทำไมทำไมอ่ะไลฟ์ทำไม
เขาให้ไลฟ์
ไอ้นนท์สั่งไลฟ์
ใช่
อ่าใช่
แล้วคือเพิ่งเริ่มไลฟ์
นี่เธอต้องเธอไม่ค่อยเล่น TikTok ใช่ไหม
เธอก็ต้องโดนเหมือนกัน
นี่เธอก็ต้องโดนนะเธอต้องมีตัวตนใน TikTok นะเธอจะแบบมา
นี่ไลฟ์ครั้งแรกคนดูเป็นพันอะตอนนี้คนดูอยู่เป็นพันเลย
เออ
ลองเดี๋ยวลองตั้งกล้องบ้างเหรอ
นี่ดูคนกดไลค์ 43,000 แล้วคนดูเป็นพันเลย
เดี๋ยวคนต่อไปนะคนต่อไปนะ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมผู้ชม 6,832 บวกบวก
อันนี้คือสุรีเหรอ
ใช่สุด
ยอดยอดมาก
อร่อยมาก
ของหวานตัดขาวไง
กินทีละชั้นกินทีละชั้นไม่กินชั้นนี้ก่อน
ไม่คือมันแห้งแล้วตอนนั้นอ่ะ
เอ้ยเราเอ้ยพี่นนท์เราต้องลงไลฟ์เราต้องไลฟ์นานแค่ไหน
มันไม่แห้งมัน ต้องแห้ง
ก็แล้วแต่ feel เรา ไม่อยากพูดเลยอยากถ้าเลิกไม่อยากพูด
เรารู้สึกว่าเราแบบผอมลงไหมใช่ผอมลงครับไว้หนวดหล่อมากพี่เบิ้ล
มีคำถามมาถามคุณเด่นคุณค่ะ
อ่ะมีคำถามมาถามคุณเด่นคุณ
ปกติถ้ายีราฟตาย เขาจะจัดการกับศพยีราฟยังไงคะ
ฝัง
ถูกปะ
งั้นต้องขุด ให้คอยาวไป <laughs> ตอนขุดที่พื้น
ไม่
มันก็นอนเดี๋ยวนอนราบเดี๋ยว
เพราะว่า
ไม่เราว่าเราขุดจะขุดยังไงถึงต้องฝังได้ขุดใหญ่แค่ไหน
มันต้องใหญ่มากเพราะว่าพอคอแล้วมันห้อยนะพอมันหมดหดออก
ไม่ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมนะถ้ามันจำเป็นใช่ถ้ามันจำเป็นผมก็งอ
ทับสามท่อนเหรอ
พี่ตัดก่อนเหรอหูยเฮียใจแล้วอ่ะ
เออว่าต้องตัดก่อนเออตัดก่อนนะ
โอ้ยแล้วมันจะตัดยังไงอ่ะ
ไม่ได
สง้สารมันมันตายไปแล้วนะไม่ดีนะ
ไม่ได้
มีเฉลยมาให้
อะไร
เขาเผาค่ะหนู
อ๋อ
โอ้เอ๋ย
อุตส่าห์รอฟังเรื่องไร้สาระมีสาระเฉยเลย
ทุกคน พับคอยีราฟอยู่อย่างนั้น
อืม อ่ะทุกคนถามหน่อยยีราฟอะไรเนี่ยแมว <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบทำให้เราได้แบบ
โดน
ต้องแบบ กราบขอบพระคุณซึ่งในน้ำใจมากเราต้องมาเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะ
เปิดว่า อ๋อพี่ถ่ายคือที่นี่เหรอ
หืม
ฉันนึกว่าพี่อยู่ที่อื่น
ขอบคุณครับเมื่อกี้ส่งกุหลาบ
อ๋อเรียนมาแล้ว
กุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
เจ็บมาจนอะไร
เจ็บมาจนหัวใจเซเว
อืม
มึงถามไอ้เล่นเกมนั้นกับเด่นดิ
ฮะ
ที่
อ๋อ
หาคนฆ่าอะไร
อืม นี่เด่นไม่ได้กลับบ้านนะนั่งอยู่ในอีกชั่วโมงนึง
อะไรหาคนฆ่าอะไร
<coughs> มีโจทย์มาให้
โจทย์มาให้
อืม
ยากอะ
มีโจทย์มาให้แล้วโจทย์
อืม
ก็คือ เออ
พี่นนท์แล้วอันนี้คือเขาไม่กินขอบกัน
เด่นต้องถาม เด่นต้องถามพี่พี่ตอบได้
อืม
อะไรนะ
ทำไมเขาไม่กินขอบกันนะ
แค่ใช่หรือไม่ใช่
อะไรอ่ะ
แต่เด่นต้องหาให้ได้ว่าในค
มันหวานมั้ง
อ๋อ
ดีพิศวงเนี้ย
แต่ว่ากินแบบไม่ขอบกินข้างในอร่อยมาก
เกิดอะไรขึ้น
ข้างในอร่อยจริง
เหมือนให้แบบ
เนาะ
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนให้เราไขคดี
มาก
อ่า
อืม ลองเล่นไหม
แล้วผมจะถามเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวจะส่งตัวอย่างให้ใช่ป่ะแล้วคราวเนี้ยแกก็ต้องถามกลับมาว่าแบบสิ่งนี้เป็นอุบัติเหตุใช่หรือไม่คนนี้เป็นไอ้นี่ใช่หรือไม่นึกออกปะ
อ๋อ อ๋อรู้แล้ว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  get ละ
อืม
มา
เริ่มไหม
เริ่ม
นายเอ มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นนกพิราบฝูงหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนกพิราบฝูงนั้นก็ตุย และนายเอก็ตุย
สิ่งนั้นเป็นอาวุธ
เกิดอะไรขึ้น และเรียงเรื่องทั้งหมดนี้ให้หน่อย
ฉันขอเล่นด้วยได้ปะ
นะนิงเคยเล่นแล้วนี่
ไม่เคย
นิงเหรอ
สิ่งนั้นมีอาวุธไหม
อ่า ไม่ใช่
ถามได้
นี่ตอบได้แค่ใช่หรือไม่ใช่
อ๋อสิ่งนั้นเป็น ยาพิษใช่หรือไม่
ไม่ใช่
คำถามคืออะไรนะ
ส่วนใหญ่คนมักจะถามคำถามแรกด้วยคำที่ว่าสิ่งนี้เป็นอุบัติเหตุใช่หรือไม่
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนในคอมเมนต์จะมีคนช่วยตอบหรือเปล่า
สิ่งนี้เป็นการตายแบบธรรมชาติใช่หรือไม่
ไม่ใช่ อ๋อในนี้เราห้ามพูดคำว่า ต่ออายอเราพูดได้แค่ตุย
อ๋อ
เดี๋ยวไลฟ์อยู่
สิ่งนั้นเป็น PM 2.5 ใช่หรือไม่
<laughs> ไม่ใช่
สิ่งนั้นเป็นโควิดใช่หรือไม่
ไม่ใช่
นกพิราบตายคนตายด้วย
ฟังโจทย์ใหม่ นายเอมองออกไปนอกหน้าต่าง
อืม
เห็นนกพิราบฝูงหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนกพิราบฝูงนั้นก็ตุยและนายเอก็ตุย
นกพิราบก็ตุยนายเอกก็ตุย
มันเหมือนโรคติดต่อเลย
ไม่ต้องคิดเยอะมันแบบ ไม่ต้องคิดเยอะอะ
ส่วนใหญ่คนมักจะเริ่มถามก่อนว่าสิ่งนี้เป็นอุบัติเหตุใช่หรือไม่
สิ่งนี้เป็นอุบัติเหตุ
สิ่งนี้ เป็นอุบัติเหตุหรือไม่
สิ่งนี้มันไม่ สิ่งนี้มัน
ใช่ เป็นอุบัติเหตุค่ะ
เกี่ยวกับไฟหรือไม่ใช่หรือไม่
เกี่ยวกับไฟใช่หรือไม่
กูเล่นกูเล่น
แก๊สระเบิดอะไรเงี้ย
พี่เคยเล่นยัง
เล่นแล้ว
มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนใช่ค่ะ ไหนดูสิว่าในคอมเมนต์มีคนเห็นอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะคุณเด่นปทุมราช
ไม่มีอันไหนที่เกี่ยวกับเกมของเราเลยหรือเปล่า
อะไรดีวะ สิ่งนั้นเป็นไข้หวัดนกอ๋อไม่ใช่ถามไปแล้วเออ พี่ชายครับไม่เจอกันนานแล้วครับสวัสดีครับน้องชาย
กุหลาบละเด้อ
ชอแล้วชักไปซ้ำไป
สิ่งนั้นเป็นไข้หวัดนกไม่ใช่ค่ะ
จะมาทนสู้เสียเสียไป
อืม
สิ่งนั้น เป็น ภัยพิบัติใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อุทกภัยภัยพิบัติ
เป็นอุบัติเหตุค่ะ
เราคือยังไงต้องตอบว่า
เกี่ยวกับไฟ
อยู่ต้อง complete สิ่งนี้ให้ได้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อโอเค
จากเหตุการณ์ที่ให้ไปแค่นั้นอะอยู่ต้องเล่าเรื่องให้ได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรขึ้นแล้วมันจบยังไง
เออ เกิดจากไฟ มีส่วนไฟมีส่วนไหม้บ้านไฟไหม้บ้าน
นายเอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นนกพิราบฝูงหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานนกพิราบฝูงนั้นก็ตุยและนายเอก็ตุย
วันโลกแตก
<laughs> ไม่ใช่
สูบบุหรี่แล้วโยนลงไป
ไม่ใช่ค่ะ
ปิดไลน์ไหม
โอเค
ได้ได้ อ่ะทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับผมต้องไปทายพวกปัญหา เกี่ยวกับ
ปัญหาโลกแตก
ปัญหาโลกแตกได้ยากไปนะครับ คุณเพชรครับ
แต่จริงมันไม่ได้ยากเลยมันแบบ
ง่าย
ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนครับ
ไม่ต้องคิดเยอะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาร่วมสนุกเกิดจากแก๊สพิษใช่หรือไม่ เกิดจากแก๊สพิษใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคไม่ใช่นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะ แล้วมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเฉลย
สวัสดีครับ แล้วพรุ่งนี้มาเฉลยนะครับร้องเพลงตัวเองฟังหน่อย
ต้องควานกิน
เออ บอกรักเลยจะดีไหม
เออต้องควานกิน
ขึ้นมาผิดคีย์วะมันไม่สูงขนาดนี้
เมื่อไหร่เพลงเราเองเราจะร้องอีแบบอีแบบได้
อะไร หัวใจมันเต้นตึกตักทุกทีที่เธอมองมาไม่รู้จะทำยังไง
จริงเหรอ
หัวใจมัน
แล้วก็ยังไม่หยุดเหรอ
ทันทีที่เจอเธอ
ไม่ได้
ยัง
พูดให้เธอได้ฟัง
แต่ตอนนี้ดีขึ้น
บอกรักเลยจะดีไหม หัวใจมันหวั่นไหวโลกเทวดาจะอวยพรให้ไหมถ้าพูดมันออกไป แล้วเธอไม่มีใจ เราจะยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม บอกรักเลยจะดีไหม ฉันเองก็หวั่นไหวว่าสิ่งที่คิดจะไปทำร้าย เธอหรือเปล่า Yeah.